เราได้รับรายงานมามากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอันตรายที่ไม่ทราบชนิดซึ่งทางเราขอเรียกมันว่าอันเทอร์เน็ตจนกว่าพวกเราจะเข้าใจถ่ายครั้งนี้สิ่งสำคัญที่พวกคุณต้องทำคือลบอยู่ในบ้านล็อกประตูหน้าต่างทางเข้าทุกทางและต้องเข้าถึงอาวุธระยะไกลตลอดเวลาคุณสามารถรู้ได้ทันทีร่างกายของอันเทเน็ตนั้นมีต้นแบบมาจากลักษณะทางกายภาพของพวกมัน หากคุณพบบุคคลที่มีหน้าตาเหมือนคุณวิ่งหนีไปให้เร็วแล้วซ่อนตัวหากคุณพบบุคคลที่ลักษณะทางกายภาพติดหลักทางชีวภาพวิ่งหนีไปให้เร็วแล้วซ่อนตัวหากมันสามารถทังเข้ามาในบ้านของคุณได้ลดการสัมผัสหรือการติดต่อสื่อสารใดๆกับภัยคุกคามนั้นสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาเหล่านี้ใช้อาวุธทางจิตวิทยาเพื่อเป็นข้อได้เปรียบกับย่อของมันเนื่องจากเรายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากพวกมัน เราอนุญาตให้คุณกำจัดมันได้ด้วยตัวเอง